นี่เป็นผลประกอบการของวันนี้ปลานิลตัวใหญ่มาก
ชนก็ใหญ่นะครับนี่นี่นี่ครับดูครับ
ปลาช่อนตัวนี้ ใหญ่กว่าขวดน้ำลิตรครึ่งอีกนะ นี่ครับ
เกือบสองโลได้ครับ
ผู้ที่หมานที่สุดวันนี้ top score สามแต้มคนเดียวนะครับ
สามแต้มครับ
ใช้เหยื่ออะไรครับผม
นี่ครับเรียกว่าอะไรไม่รู้ครับ
Mark Two Mark Two
มาร์คชูนะครับเจอเจอครับผม
แล้วก็คันไลเคนกับเนี่ย ชุดเนี้ยคันกับรอกเนี่ยไม่รวมสายเนี่ยพันแปดเองนะ
ทั้งชุด
เชื่อไหมนี่ใช้มายังไม่รู้เลยนะเพราะเรายังไม่ได้บอกราคากัน
ครับ
<laughs> ใช่ได้ไหม
โอ้เบามากครับ
<laughs> ตกจนได้ปลามาขนาดนี้ ยังไม่บอกราคาต้องมาบอกเอาทีหลังนะฮะพันแปดนะฮะชุดนี้พันแปด เหยื่อก็ตัวละร้อยห้าสิบบาทนะมาร์ควิฟไอ้มาร์คทู
มาร์คทู
ที่ผายจะโดนแจ็คออฟ้อง นี่ครับสังเกตขวดลิตรครึ่งนะฮะ ปลานะครับ โอ้โหนะ ทีมงานนะฮะ นะครับ
ยอด
ยอดเลยนะได้ตึงมือนะ แล้วก็แดดเป็นไงครับวันนี้ผู้พัน
ร้อนมากครับ
<laughs> คือจะบอกว่าดูสภาพ <laughs> ที่สุดของที่สุดนะครับไปก่อนนะฮะตอนนี้ จบเร็วสองชั่วโมง
ครับสองชั่วโมง
สองชั่วโมงโดยประมาณนะครับ